สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Motor Master วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถยนต์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ Mazda CX-5 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทย ไปดูกันครับว่ารุ่นนี้มีอะไรใหม่บ้าง และราคาจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่ เริ่มจากการออกแบบภายนอก Mazda CX-5 สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับโฉมใหม่ที่ทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่กันชนหน้าและหลังถูกปรับปรุงให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ไฟหน้าและไฟท้าย แอล อี ดี Signature ถูกออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วและ สิบเก้า นิ้วก็ได้รับการออกแบบใหม่เช่นกัน เพื่อเสริมความสปอร์ตให้กับรถยนต์รุ่นนี้ สำหรับสีภายนอก Mazda CX-5 สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งหมด หก สีได้แก่ Machine Grey Soul Red Crystal Deep Crystal Blue Jet Black Snowflake White Pearl และ Sonic Silver ซึ่งแต่ละสีก็มีความสวยงามและเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภายในห้องโดยสารของ Mazda CX-5 สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้หรูหราและสะดวกสบายยิ่งขึ้น วัสดุตกแต่งภายในถูกปรับปรุงใหม่ เบาะนั่งหุ้มหนังนัปป้าสีแดงเข้มเพิ่มความหรูหราเบาะนั่งด้านหน้ามีระบบระบายอากาศเพื่อความสบายในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มแท่นชาร์จไร้สายและการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายเพื่อความสะดวกสบายของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ในส่วนของระบบความปลอดภัย Mazda CX-5 สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเทคโนโลยี i-Active Sense ที่ทันสมัยเช่นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keep Assist System ระบบเตือนผู้ขับขี่เมื่อมีอาการเหนื่อยล้า Driver Attention Alert ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน Lane Departure Warning System ระบบควบคุมความเร็วรถอัตโนมัติ Mazda Radar Cruise Control ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert ระบบตรวจสอบจุดอับสายตาขั้นสูง Advanced Blind Spot Monitoring ระบบช่วยเบรกอัจฉริยะ Smart Brake Support ระบบช่วยเบรกในเมืองขั้นสูง Advanced Smart City Brake Support ระบบช่วยเบรกขณะถอยหลัง Smart City Brake Support Reverse และระบบไฟหน้า แอล อี ดี ปรับอัตโนมัติ Adaptive แอล อี ดี Headlamp เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร สำหรับเครื่องยนต์ Mazda CX-5 สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือก สอง แบบ คือเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร Skyactiv G ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบ นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาทีจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร Skyactiv D ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สองพัน รอบต่อนาทีจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Mazda CX-5 สองพันยี่สิบห้า ยังคงความสนุกและความคล่องตัวในการขับขี่ ระบบ G-Vectoring Control Plus จี วี ซี Plus ช่วยเพิ่มความเสถียรภาพในการเข้าโค้งและการควบคุมรถ ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจในทุกสภาพถนน มาถึงเรื่องที่หลายคนสนใจคือราคาจำหน่ายของ Mazda CX-5 สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยมีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยได้แก่รุ่น สองจุดศูนย์ S สอง ดับเบิลยู ดี ราคา หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น สองจุดศูนย์ เอส ที สอง ดับเบิลยู ดี ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น บาท และรุ่น สองจุดสอง เอ็กซ์ ดี แอล สี่ ดับเบิลยู ดี ราคา หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งราคานี้ถือว่าแข่งขันได้ในตลาด เอส ยู วี ขนาดกลาง สำหรับผู้ที่สนใจ Mazda CX-5 สองพันยี่สิบห้า สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และทดลองขับได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศหรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มาสด้า ดอท คอมพานี ดอท ที เอช เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม ทั้งหมดนี้คือข้อมูลเกี่ยวกับ Mazda CX-5 สองพันยี่สิบห้า ที่เราได้นำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Motor Master ของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป เสียงเพลงปิด